ยินดีต้อนรับสู่สวนคูณทองใบค่ะ ที่นี่เอ่อบ้านโคกค่ะ ตำบลม่วงไข่ อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนครค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในสวนกันค่ะ
ครับ
นี่ต้นแรกนี้เลยค่ะ ท่านประธานอมรศรีนะคะ ให้เกียรติลงมือปลูกด้วยตัวเองเลยค่ะ ตั้งแต่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะนะคะ สุดยอดมาก เติบโตอย่างสวยงามเลยค่ะ โอ้โห
ครับแล้วก็ที่นี่คือสวนที่สวยที่สุดในอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับของเรานะครับเป็นสวนไม้ฮวงหัวลี่นะครับที่สวยที่สุดนะครับตรงนี้พี่น้องอำเภอพังโคนสามารถมาเยี่ยมชมมาดูต้นแบบได้ที่นี่เลย
ค่ะ ค่ะ ติดถนนนะคะ
นะครับ
เส้นทางระหว่างบ้านม่วงไข่ค่ะ ตรงไปอำเภอวาริชภูมิค่ะ เชิญค่ะ
ครับพืชของเราเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายโตไว
ค่ะ
นะครับนี่อ่ายังไม่ถึงปีเดือนพฤษภา
ใช่ค่ะ ค่ะโตเร็วมากๆจ้ะ
ปีหนึ่งพอดี ปีหนึ่งพอดีครับนี่คือไม้ปีหนึ่งนะครับนี่ฮะหนึ่งปีหนึ่งนิ้วเฉพาะโคนเนี่ยจะเข้าสองนิ้วแล้วนะครับ
หนึ่งปีหนึ่งนิ้ว ค่ะ
นะครับเป็นพืชที่เลี้ยงง่ายโตไวครับสูงสามเมตรตัดยอดครับพอตัดยอดปุ๊บเขาจะอ้วนทันทีนะครับนี่คือสวนที่ถือว่าเป็นต้นแบบให้กับพี่น้องอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครเลยนะครับ
ค่ะ
สวนท่านที่ปรึกษาคุณพานุวัฒน์ลาลุนและก็ของคุณธนิยาลาลุนอันนี้จะเริ่มต้นเป็นสองพันที่สอง
ปรึกษาพานุวัฒน์ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
อ่าจะก้าวสู่เข้าสู่สองร้อยล้านอ่า
ใช่ค่ะ ในปีนี้เราจะลงเพิ่ม ลงปลูกเพิ่มนะคะ ที่นี่ก็จะมีพี่ชายค่ะ พี่ชายของท่านที่ปรึกษาพานุวัฒน์นะคะ เป็นผู้ดูแลค่ะ นะคะ ดูแลเห็นไหมคะ ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยพรวนดินให้เราอย่างสวยเลยค่ะ โอ้โห
ได้ข่าวว่าบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรของเรานั้นได้มีเพิ่มเข้ามาอีกสองโครงการ
ค่ะ อือหือ
มีโครงการอะไรบ้างครับคุณธนิยาลาลุนครับ
โครงการแรกเลยนะคะ เขาเรียกว่าโครงการระยะสั้นค่ะ ระยะสั้นคือปีหน้าค่ะ ปีหน้าหนึ่งไร่หนึ่งล้าน เราก็จะสามารถเก็บผลผลิตนะคะ ในพื้นที่ของเราไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ในดินค่ะนะคะ ลดลาดจุลินทรีย์ไมคอไรซาขึ้นไปเป็นเห็ดที่จะเป็นผลพลอยได้จากการใช้จุลินทรีย์นี้ให้รากไม้เจริญเติบโตได้ดี หาอาหารได้ดีค่ะ
ครับและโครงการที่สอง
จากนั้นอีกอันนึงโอ้โห อันนี้ไฮไลท์มากเลยค่ะ เก็บใบเงินใบทองขายค่ะ เป็นใบจากพืชนะคะ พันธุ์กระท่อมก้านแดงค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นมีรายได้ทุก สิบห้า วันเลยค่ะนะคะ กิโลกรัมละ สองร้อย บาท รับประกัน เอ็ม โอ ยู รับซื้อคืนกันด้วยเลยนะคะ โอเค แล้วเราเดี๋ยวค่ะ
เนี่ยแจมตรงกลางนี่ครับวานี้ครับฉะนั้นเป็นข้อดีครับในการที่เราจะแจมตรงกลางนี้ก็คือเวลาเราให้ปุ๋ย
เนี่ยค่ะ อืม
ให้ปุ๋ยครับต้นนี้ก็จะได้ทานต้นนี้ก็ได้ทาน
ค่ะ
ต้นนี้ก็ได้ทานต้นนี้ก็ได้ทานเขาเรียกว่าการให้ปุ๋ยแบบมีจุดยุทธศาสตร์นะครับมีศูนย์กลางเป็นศูนย์รวม
อืม ค่ะเป็นพืชพี่เลี้ยงให้กับไม้ชนิดอื่นที่อยู่บริเวณรอบๆด้วยค่ะ
นะครับเนื่อง ครับ ยังไม่ถึงปีครับนี่
ใช่ค่ะ
นะครับประมาณกี่เดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้น่าจะสองสามเดือนเองค่ะ
สองสามเดือนสูงท่วมหัวแล้วครับ
ใช่ ค่ะ
นี่เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายโตไวนะครับ
ลงดินสองสามเดือน
ใช่ค่ะ
อ่านี่ต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะครับต้นนี้
ค่ะเชิญทางนี้ค่ะ
นะหนึ่งปีนะฮะชัดเจนเลยเดือนลงเมื่อ
พฤษภาปีหกสี่ค่ะ
พฤษภาปีหกสี่นะครับปีนี้ปีพฤษภาปีหกห้านะครับเห็นไหมฮะไม้ของเราเนี่ยหนึ่งปีหนึ่งนิ้วอันนี้นิ้วครึ่ง
ใช่ค่ะ
เกือบสองนิ้วแล้วครับเนี่ยถ้าเราวัดแบบนี้ก็เกือบสองนิ้วนะครับเป็นไม้ส
ค่ะ เคล็ดลับโตเร็วใช่ไหมคะ ตัดแต่งกิ่งอยู่เสมอและที่สำคัญใช้ดินทองดีค่ะ ผสมกับจุลินทรีย์ไมคอไรซ่านะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็มันให้มันใส่ให้เพิ่มความถี่เข้าไปเพิ่มนะคะ เพื่อให้พืชนั้นได้มีอาหารดูดซึมอาหารได้ดีค่ะ แล้วเรามาเก็บเห็ดด้วยกันนะคะบริเวณสวนของเรานะคะ ก็จะมีพืชหลายชนิดค่ะที่สามารถปลูกแซมได้เลยค่ะ ด้านนั้นเป็นอะไรบ้างคะท่านที่ปรึกษาพิเศษศิลป์
อ๋อนั่นเป็นไม้พยุงไทยครับต้นสูงๆนั้นคือไม้พยุงไทยแล้วก็จะมีด้านนี้ครับเป็นไม้
ค่ะ ค่ะ
ประดู่ลายของเรานะครับแล้วก็ข้างหลังนู่นก็คือไม้สักทองข้างในนู้นแล้วก็มีป่าไผ่ครับ
อืม ค่ะ
เราสามารถปลูกแจมไว้กับไม้ฮวงหัวลี่ได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านนี้ครับนี่ ต้นโกโก้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ต้นโกโก้ต้นโกโก้ก็สามารถปลูกแจมได้นะครับ
ค่ะ
สุดท้ายเลยนี่ครับ
ด้านหลังค่ะ
ผลไม้
ค่ะ
นะฮะที่เป็นผลไม้ในสวนของเราเช่นมะม่วง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นสมุนไพร
ค่ะ มีขิงข่าตะไคร้ค่ะครบเลย
พื้นบ้าน ขิงข่า ตะไคร้นะครับอ่า
ด้านหลังค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ กล้วยค่ะ ทฤษฎีกล้วยกล้วยเนี่ย
ด้วย
พี่กล้วยเขาจะเป็นพี่เลี้ยงได้อย่างดีเลย เราก็สามารถที่จะแซมเข้าไปได้นะคะ มาชมกันค่ะ ตามมาเลย เห็นไหมคะ เป็นร่มเงาอย่างดีเลย
ครับถ้าเราปลูกไว้ในสวนของเราเพื่อเป็นร่มเงาก็อีกหนึ่งนะครับปลูกอะไรก็ปลูกได้ครับ แต่อย่าลืมนะครับไม้ฮวงหัวลี่ไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับที่ มีใบรับรองสายพันธุ์มีใบประกันราคา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มี
แล้วก็เอ็ม โอ ยู รับซื้อคืนนะคะ
รับซื้อคืนนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดโลกและแพงที่สุดในตลาดจีนนะครับ
แล้วที่สำคัญค่ะ โควต้าหนึ่งล้านต้นใกล้จะหมดแล้วนะคะ ท่านใดยัง
ใส่ตรงนี้ เห็ดเนี่ยเห็ดตรงนี้เนี่ยนี่วงหนึ่งได้เนี่ย แล้ววงที่สองได้เห็ด มีกี่ต้นครับ
จำนวนที่ลงไปแล้วคร่าวๆนะคะ ประมาณ สามร้อย ต้นค่ะนะคะ แล้วก็อนุบาลไปอีกร่วมร้อยต้นค่ะนะคะ โดยพื้นที่คือมีเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านค่ะ จึงเป็นเหตุให้เราต้องได้ร่นพื้นที่ลงมาค่ะ แล้วก็ดูค่ะเป็นทิวแถวต้นไม้กำลังโตค่ะ ช่วงนี้ฤดูฝนนะคะ สวยงามมากๆเลย
และบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรของเราตอนนี้ก็ได้เพิ่มมาอีกสองโครงการครับก็คือโครงการปลูกเห็ด
ค่ะ
สร้างเงินสร้างรายได้นะครับก็คือโครงการหนึ่งไร่หนึ่งล้าน
ค่ะ
พร้อมด้วยโครงการปลูก ไม้กระท่อม
ค่ะเป็นพืชพี่เลี้ยง
นะครับ พืชพี่เลี้ยง
ค่ะ
สายพันธุ์ก้านแดงของบริษัทเราเราดูพื้นที่แล้ว
ค่ะสามารถจะแซมได้ตรงไหนบ้างคะ
ปลูก
เพื่ออธิบายให้กับพี่น้องเราที่ลงปลูกไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับถ้าสมมติว่าถ้าเราปลูกอย่างนี้ครับก็เอาตรงกลางเลยนะครับนี่คือเราสามารถแซมพืชกระท่อมได้เพราะว่าพืชกระท่อมนี่ความกว้างอย่างน้อยเราแต่งไว้แค่วาเดียว
อืม
นะครับพอวาเดียวปุ๊บเราใส่เวลาเราใส่ปุ๋ยครับคุณประโยชน์ของการใส่ปุ๋ยนั้นถ้าเราใส่จุดศูนย์กลางเนี่ยหนึ่งวงนะครับ ต้นต้นไม้ที่อยู่รอบข้างด้านนี้นะครับ ก็จะได้อาหารด้วยตรงนี้ได้อาหารด้วย ตรงนี้ก็ได้อาหารด้วย และตรงนี้ก็ได้อาหารด้วยนี่คือนะครับจุดยุทธศาสตร์ในการปลูกไม้ที่เราจะแซมลงในสวนของเรานะครับ ได้ประโยชน์สูงสุด ส่วนโครงการเห็ดเราก็ใส่รอบเลยครับ บริเวณโคนต้นไม้ฮวงหัวลี่ของเรา แล้วก็โคนต้นของไม้กระท่อมของเรานะครับ ดังนั้นเราก็จะได้มีทั้งหมดสามโครงการ
โอ้โห สุดยอดมาก เป็นแผ่นดินเงินนะคะ ในดินเนี่ยเก็บเงินได้นะคะ แล้วก็ใบเงินค่ะ ต่อไปจะเป็นเก็บใบกระท่อมค่ะนะคะ ได้หนึ่งเดือนได้ทุกสองครั้งเลย ทุกๆสิบห้าวันเลยนะคะ ในพื้นที่ตรงนี้สามารถที่จะเป็นเม็ดเงินให้เราได้อย่างดีเลยค่ะ โครงการแผ่นดินเงินเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
ครับแผ่นดินเงินแผ่นดินทองสามกระเป๋าของเราของบริษัททองดีก้าวหน้าการเกษตรติดตามคลิป้ต่อไปครับ
ใช่ เย สวยนะ เป็นแถวอย่างดีเลย